สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟจาก โบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราลองมาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางกันก่อนนะคะ เมื่อวานก็มีการรายงานนะคะ จะเป็นดัชนียอดค้าปลีกนะคะ แล้วก็ดัชนียอดค้าปลีกพื้นฐานด้วยจากอเมริกานะคะ ซึ่งสอง สองตัวที่ประกาศออกมาก็ติดลบทั้งคู่เลยนะคะ Core Retail Sales เนี่ยติดลบอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Retail sales เนี่ยติดลบอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ติดลบมากกว่าที่คาดการณ์นะคะ แต่ว่าข่าวตัวนี้เมื่อวานก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับตลาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทุกคนคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาติดลบอยู่แล้วนะคะ ก็เมื่อวานที่ประกาศออกมาปุ๊บตัวสกุลเงิน อี ยู อาร์ เทียบ ยู เอส อี ก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ ถ้านับตัวการปรับตัวลงมาก็ประมาณ หกร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นการวิ่งรายวันธรรมดานะคะ เหมือนไม่ใช่เป็นวันที่มีข่าวนะคะ แต่ว่าสำหรับตัว Onda on ดอลลาร์ Index นะคะ <laughs> สำหรับตัวดอลลาร์ Index เนี่ยยังติดแนวต้านนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสามเจ็ด นะคะ การวิเคราะห์วันนี้มิวก็มองว่าถ้าสมมติราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือแนวนี้ได้นะคะ เส้นสีน้ำเงินเนาะ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสามเจ็ด เนี่ย แล้วก็มีแท่งเทียน confirm ว่ายืนเหนือ ได้จริงๆนะคะ ตัวดอลลาร์ Index เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มไปต่อได้นะคะ ถ้าใครสังเกตก็เห็นว่า low เขาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นได้ต่ออีกนะ ถ้าสมมุติว่ายืนเหนือได้แล้วก็มีการ buy ตามขึ้นมาเนี่ย ที พี แรกนะคะ ก็ที่แนะนำอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด นะคะ ส่วน ที พี ที่สองนะคะ ก็จะอยู่ที่ High นี้ค่ะ ก็จะเป็น เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์สี่ นะคะ แต่ว่าถ้า ที พี ที่สองเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาน่าจะสักสองวันนะคะ แต่วันเนี้ยวันนี้น่าจะวิ่งถึงนะคะที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า นะคะ อันนี้สำหรับดอลลาร์ Index เนาะ ส่วน ยู แคด นะคะ ยู แคด เนี่ยมิว เมื่อวันจันทร์มิวก็วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าเขาขึ้นมาถึงแนวราคา หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงได้นะคะ เมื่อวันจันทร์ก็ แท่งเทียนนี้ก็มาแตะก็ปรับตัวลงนะคะ แล้วเมื่อวานก็ใกล้ถึงนะคะ แต่ก็ปรับตัวลงก่อน สำหรับวันนี้มิว bias ว่าดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้นได้ ยู แคด ก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้เช่นกันนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้เล่นในกรอบนะคะ ในกรอบนี้นะคะ กรอบล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่สามแปด นะคะ โดยประมาณ ส่วนกรอบบนก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครจะ buy ก็ยังทันอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะจุดเข้าไม่สวยแล้ว ที พี ก็คือกรอบบนนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะรอนะคะ อยากจะรอข่าว วันนี้จะมีการแถลงการจาก FOMC นะคะ ประชุมเฟดด้วยนะคะ แล้วก็รอ sell นะคะ ก็รอที่ราคาที่ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็แนะนำเป็นเล่นในกรอบประมาณนี้นะคะ วิเคราะห์คร่าวๆ เดี๋ยวสำหรับการวิเคราะห์โดยละเอียด แล้วก็คู่เงินอื่นๆ เดี๋ยวให้คุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ คืนนี้นะคะ ตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะ จะมีการแถลงจาก เฟดนะคะซึ่งตอนนี้เขากำลังประชุมกันแล้วก็อันนี้จะเป็นข่าวคาดการณ์เนาะว่าเฟดเนี่ยจะคาดการณ์ว่าจะออกมาพูดอะไรยังไงบ้างนะคะโดยรวมเนี่ยหลายสำนักนี้ก็อ่านมานะคะก็ยังจะพูดตรงกันอยู่นะคะว่าเฟดเนี่ยน่าจะคง อัตราดอกเบี้ยที่เท่าเดิมนะคะคือ ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มาตรการ คิว อี ต่างๆก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะคะแต่สิ่งที่นักลงทุนและตลาดคาดหวังมากๆเลยก็คือจะคาดหวังว่าเฟดเนี่ยเขาจะออกมาพูดเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะมีแนวโน้มในการฟื้นฟูไปมากน้อยแค่ไหนนะคะคาดการณ์ตัวเลขในอนาคตประมาณไหนนะคะและตัวเลขการจ้างงานจะฟื้นกลับมาไหมตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่ทุกคนมองอยู่นะคะแล้วก็เฟดจะพูดถึงบอนด์ยิลด์หรือเปล่านะคะอันนี้คือที่นักลงทุนเขากำลังคาดการณ์ว่าเฟดเขาจะออกมาพูดประมาณไหนนะคะซึ่งถ้าเฟดออกมาพูดแล้วก็ให้ แนวโน้มที่สดใสต่อเศรษฐกิจอเมริกานะคะดอลลาร์เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นไปอีก นะคะอย่างที่นิวไบแอดวันนี้เนาะซึ่งตามตารางก็คือว่าตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะประมาณตีหนึ่งครึ่งเนาะก็จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Press Conference นะคะอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ของข่าววันนี้แล้วอีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นการประกาศตัวเลข CPI ของแคนาดานะคะตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ซี พี ไอ นี่ก็คือเป็น Customer Price Index นะคะเป็นดัชนีการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าที่มัดวัดจากมุมมองของผู้บริโภคนะคะคาดการไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับข่าวตารางเนี่ยไฮไลท์วันนี้ก็จะมีแค่สองข่าวนะคะ ทุ่มครึ่งกับตีหนึ่งครึ่งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นข่าวเสริมมาจาก ข่าวต่อจากข่าววัคซีนโควิดเมื่อวานนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็จะออกแถลงการเกี่ยวกับความปลอดภัยของวัคซีน AstraZeneca ในวันนี้นะคะแล้วก็เขากำลังพิจารณาร่วมกับอองค์การยาแห่งยุโรปหรือว่า อี เอ็ม เอ เนี่ยว่าจะ ผลสรุปออกมายังไงนะคะแต่ตัว ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาจะออกมาแถลงการวันนี้นะคะแล้วก็ ตัว อี เอ็ม เอ เนี่ยหรือว่าองค์การยาของยุโรปเนี่ยเขาจะมีการประชุมพิเศษพรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะมาสรุปผลกันด้วยนะคะซึ่งข่าววัคซีนเนี่ยค่อนข้างกระทบ กับความเชื่อมั่นในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าทางฝั่งยุโรปกับฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะมีวัคซีนอยู่หลายตัวเนาะมีทั้งโมเดอร์นาไฟเซอร์ and ไบโอเอ็นเทค แล้วก็ล่าสุดที่อเมริกาอนุมัติไปเป็น Johnson and Johnson นะคะทางยุโรปก็จะมี Pfizer and BioNTech แล้วก็โมเดอร์นาด้วยนะคะแต่ว่าทางฝั่งเอเชียอย่างบ้านเราเนี่ยจะใช้ของ AstraZeneca เนี่ยเป็นหลักนะคะก็อาจจะมี สร้างความกดดันทางเศรษฐกิจได้นะคะเพราะว่าถ้าวัคซีนเนี่ยมีปัญหาจริงแล้วก็ทางยุโรปเขาไม่ใช้กันนะคะก็อาจจะทำให้การกระจายวัคซีนในฝั่งเอเชียเนี่ยมีผลกระทบแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจได้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้ายังควบคุมการแพร่ระบาดไม่ได้การกระจายวัคซีนยังไม่ดีนะคะก็เศรษฐกิจก็น่าจะฟื้นยากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นข่าวสุดท้ายจากมิวนะคะเป็นข่าว Facebook นะคะถ้าใครจำได้เนี่ยคุณหนุ่มเขาเคยอ่านข่าวว่าตัว Facebook เนี่ยถูกรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ย ฟ้องแล้วก็เหมือนออกกฎหมายมาว่า Facebook เนี่ยต้องจ่ายค่าข่าวให้กับสื่อของออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ก็ได้สรุปข้อสรุปแล้วนะคะ ตัว Facebook เนี่ยบรรลุข้อตกลงจ่ายข่าวให้จ่ายค่าข่าวให้กับสองสื่อยักษ์ในออสเตรเลียนะคะ ก็คือบริษัท News Corp นะคะ ซึ่งบริษัท News Corp เนี่ยก็มีบริษัทในเครือก็คือชื่อ The Australia นะคะ เขาก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับข่าวนะคะ ก็ตกลงกันไว้ว่าจะมีระยะเวลาประมาณ สาม ปีนะคะ ในข้อตกลงนี้นะคะ คือ Facebook เนี่ยจะจ่ายให้นะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท Nine Entertainment นะคะ ก็ตกลงร่วมกับ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะ Facebook จะจ่ายค่าคอนเทนต์ข่าวให้กับบริษัทสื่อทั้งสองแห่ง เพื่อนำข่าวเนี่ยไปเผยแพร่ใน Facebook News ซึ่งเป็นส่วนย่อยของแพลตฟอร์ม Facebook อีกทีนะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับการเผยแพร่ข่าวโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปเรียบร้อยนะคะสำหรับข่าวจากมิ้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวข่าวแล้วก็การวิเคราะห์กราฟอื่นๆ เดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณมิ้วนะครับ ขออนุญาตแชร์แทรกนะครับ ก็ข่าวที่ผมหามาในวันนี้ก็จะเป็นข่าวทั่วไปนะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของการจ่ายนะครับ จ่ายจ่ายก็จะมีใน หามาในทำนองเดียวกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นศาลของอังกฤษนะครับ ประกาศนะครับให้ ให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่ขับขี่ Uber นะครับ โดยที่ให้สิทธิประโยชน์เท่ากับการเป็นพนักงานปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บริษัททางบริษัท Uber Technology นะครับ เข้าไปช่วยพนักงานหรือว่าช่วย partner ของตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยที่จะจะสามารถนะครับได้ค่าแรงนะครับ ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ไม่น้อยกว่า แปดจุดเจ็ดสอง ปอนด์ต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ หรือหรือราวๆ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Uber พยายามที่จะช่วยช่วยเยียวยาให้กับ partner ของตัวเองนะครับ ก่อนที่จะมีโควิดเกิดขึ้นนะก็ ขับขับรถกันปกตินะครับ พอมีโควิดปั๊บไม่มีงานนะครับ Uber ก็ให้ทนายนะครับ เข้าไปฟ้องศาลนะครับ แล้วก็ให้ให้ทางรัฐบาลอังกฤษนะครับ เข้าเข้ามาช่วยดูแลเยียวยา คนขับ Uber นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Honda นะ Honda ประกาศว่าจะนะครับ จะยุติการผลิตนะครับจะจะยุติการผลิตลายของรถยนต์นะเนื่องจากขาดแคลนชิปนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจน แล้วก็จำนวนที่ชัดเจนในการผลิตนะครับ จะผลิตจะกลับมาผลิตตอนไหนยังไม่บอกนะครับ จะกลับมาผลิตเท่าเดิมไหมหรือว่าผลิตเท่าไหร่ก็ยังไม่บอกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ายังบอกว่า คนงานนะฮะคนงานที่ ที่ทำงานใน Honda นะยังคงมีโอกาสทำงานอยู่ในโรงงานนั้นอยู่นะครับ ก็คือถึงแม้ว่าโรงงานจะได้รับผลกระทบให้หยุดผลิตนะครับ ก็อาจจะถูกคนงานในนั้นอาจจะถูกโยกย้ายไปทำงานในส่วนอื่นนะครับผม เอาสุดท้ายก็เป็นข่าวของอเมริกาเหมือนกันนะครับ ศาลของมิชิแกนนะครับ สั่งฟ้องนายโจชัวเด็กเตอร์นะครับอายุอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับข้อหาข่มขู่ก่อการร้ายนะฮะโดยใช้คอมพิวเตอร์เพื่อก่ออาชญากรรมนะครับ ก็คือเขามีการโพสต์ข้อความนะครับข่มขู่ว่าจะฆ่าไบเดนนะครับ แล้วก็ในมือถือของเขานะครับ มีมีทั้งวิธีการทำระเบิดนะครับ แล้วก็สถานที่ที่สามารถไปซื้อหรือว่าจัดหาอุปกรณ์ได้นั่นเองนะครับ ก็เลยถูกทาง เอฟ บี ไอ นะครับ จับกุมตัวแล้วก็เอามาขึ้นศาลที่มิชิแกน แล้วก็ศาลตัดสินนะครับว่ามีความผิดจริง ถูกจำคุกนะฮะถูกจำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ในข้อหาก่ออาชญากรรมนะครับผม โอเค ก็เป็นข่าวทั่วไปที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ มาดูข่าวมาดูกราฟกันดีกว่านะครับ กราฟวันนี้อ่ะเริ่มที่ทองนะครับ ตัวทองคำเนี่ย เมื่อวานผมบอกว่าน่าจะทะลุขึ้นใช่ไหมครับ ก็มีแรงซื้อขึ้นมาแต่ว่าแต่ว่าตัว body ของตัว body ของแท่งเทียนนะครับ ไม่สามารถทะลุผ่านหนึ่งเจ็ดสามแปดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูวันนี้อีกทีนึง ส่วนตัวยัง bias ไปในทิศทางที่ทองน่าจะยังขึ้นอยู่นะครับ น่าจะสามารถน่าจะสามารถ breakout breakout แนวแนวต้านนี้ขึ้นไปได้นะครับมีก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ราคาก็พยายามไต่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามสี่นะครับ เหลือประมาณสี่เหรียญนะครับ เสร็จแล้วก็พอมันขึ้นไปแล้วนะ ถ้าถ้าตามที่ผมคาดการณ์นะครับ พอมันขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมี จะมีจังหวะที่ถูกตบลงมาในช่วงของเฟดนะฮะก็ประมาณตีหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นถ้าเกิดใครตื่นอยู่นะก็อาจจะอาจจะเข้าไปดัก short ได้นะครับนะครับ แต่ว่าช่วงช่วงช่วงระยะเวลาเนี้ยตั้งแต่บ่ายสองจนถึงตลาดอเมริกาเปิดนะผมคิดว่าน่าจะมีการดันราคาของทองขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในช่วงบ่ายสองถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ยัง bias ให้ buy ทองอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปลุ้นกันอีกทีตอนตีหนึ่งนะครับ ว่าจะดัก short หรือว่าจะถือทองต่อนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้คุณมิวบอกว่าตัวดอลลาร์ index น่าจะมีโอกาสแข็งค่าขึ้นไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าการพักตัวของคู่สกุลเงิน major ที่เทียบกับดอลลาร์อยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าถ้าเห็นในกรอบนะครับ กรอบจะเหมือนกันเลยนะครับ คือเป็น sideway down นะครับ อี ยู จี ยู เอ ยู เอ็น ยู นะครับ sideway down หมดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเรา bias ว่าตัวดอลลาร์ index จะแข็งค่าขึ้น แปลว่าทุกตัวสี่คู่เนี่ยมันจะต้องลงใช่ไหมครับ เราหาตัวที่มันมีโอกาสมากที่สุด ซึ่งในใน ในหนึ่งในในสี่ตัวเนี่ยผมเลือกเป็น เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู ฉันเลือกนายนะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่าการฟอร์มตัวของ เอ็น ยู นะครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมันเป็น pattern ที่ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันทะลุไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ราคามันทะลุไปทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะ มีจุดเข้าจุดออกที่ใกล้ มีมีมีจุดเข้าที่ใกล้ แล้วก็เราน่าจะสามารถ เราเราน่าจะสามารถ กดเทรดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน pattern ไหน เพราะมันกำลังพักตัวใช่ไหมครับ เราดูรูปแบบของมันไม่ออก อย่างอย่างอย่าง จี ยู เงี้ย อย่าง จี ยู เราก็ต้องรอให้มันลงมา breakout ข้างล่างใช่ไหมครับ อันนี้ซึ่งค่อนข้างไกลนะฮะ อีกราวๆเจ็ดสิบ อีกราวๆเจ็ดสิบ pip นะครับ ค่อนข้างไกลมากใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ อี ยู ก็เหมือนกันนะครับ อี ยู ก็เราจำเป็นที่ต้องรออีกราวๆห้าสิบถึงหกสิบ pip นะครับ ซึ่งจังหวะในการเทรดมันจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็น ยู ที่ลากเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แบบนี้ไว้แล้วนะครับ ไม่ว่ามันจะทะลุไปทางไหนเราสามารถ follow follow ได้ แล้วก็ stop loss เราจะเราจะค่อนข้างสั้นนะครับ สมมุติว่าเราจะ buy ใช่ไหมครับ stop loss เราก็แค่ อยู่แถวๆนี้ก็พอนะครับ แล้วก็ให้มันทะลุ รอให้มันทะลุขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ stop loss อยู่แถวๆไส้เทียนที่มันลงมาทำนี่คือ time frame สี่ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าเราเจาะเข้าไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง เราก็จะเห็นว่ามันมันจะมีมันจะมีจุดต่ำสุดของมันอยู่เห็นไหมครับ จุดต่ำสุดของเรา สามารถใช้เป็น stop loss ได้ แล้วก็ stop loss จะค่อนข้างสั้นนะครับ เหมือนกันถ้าหากว่ามันทะลุลง เราก็สามารถใช้จุดสูงสุดก่อนหน้านะครับ เป็น stop loss ได้เหมือนกัน ซึ่งซึ่ง stop loss ก็จะสั้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่น่าสนใจในวันนี้ก็จะมี สอง ตัวครับ คือทองกับ เอ็น ยู นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการ อ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ จาก ATFX นะครับ ฝากฝากไว้ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ